ไปค่ะ วันนี้เปิ้ลจะพาทุกคนไปเที่ยวทะเลสาบใน Arizona กันนะคะ อันนี้คือวิวระหว่างทางนะคะ ที่เราไปทะเลสาบนะคะ ก็จะเจอภูเขาแบบนี้เลยค่ะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขา บรรยากาศคือดีมากนะคะ ช่วงนี้ Arizona อากาศดีนะคะ ไม่ร้อนนะคะ แล้วก็มาถึงแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมดประมาณเกือบเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะ เปิ้ลจำไม่ได้ว่าชื่อทะเลสาบมันชื่อว่าอะไรนะคะ แต่เดี๋ยวเปิ้ลจะปักพิกัดไว้ให้นะคะ บรรยากาศคือดีมากนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสเลยนะคะ ลมค่อนข้างแรงแล้วก็ค่อนข้างหนาวด้วย เราก็เดินทางไปต่อนะคะ อันนี้คือทางแบบลงเขา ขึ้นเขา แล้วก็โค้งเยอะมากๆเลยนะคะทุกคน ระหว่างทางเปิ้ลก็แวะนะคะ ถ่ายรูปนะคะ เอาวิวมาฝากเพื่อนๆ วิวคือสวยมากนะคะ เปิ้ลมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ 4 โมงนะคะ 4 โมงเย็นนะคะ นี่ก็มาถึงจุดที่เขาให้เราแบบสามารถลงมาเล่นน้ำนะคะ จุดที่สามารถแบบตั้งแคมปิ้งได้นะคะ ตรงนี้เปิ้ลมาถึงก็มีผู้คนมาแคมปิ้งกันเยอะเหมือนกันค่ะ แล้วก็เจอแบบเขากำลังหาปลากันด้วยนะคะทุกคน นี่ จะบอกว่าน้ำมันเย็นมากนะคะ ไม่สามารถลงเล่นได้ นี่ค่ะ เขากำลังหาปลากัน ระหว่างทางก็เจอน้องหมาด้วยนะคะ น่ารักเลย